หัวดี
หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า
ความจำ
นี่แหละลูก
พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม
มันรอเรือ มันรอลิง
2558
มันบอแหวน นี่มันจอ
ที่ศูนย์ฝึกอบรมเกษตรอินทรีย์ชีวภาพอำเภอ
ตลา
เออ
พิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสม
เนี่ย
มัน
สวลีพระวรราชาธินัดดามาศโปรดให้นายประสาท
เรา มันโนว่าว
รอจุฬา
วชิรการรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก
เอา ลากับว่าว
เออรอจุฬาก็ไอ้ว่าวนั่นแหละ
สภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์
ย
เนี่ย
เป็นประธานในพิธีลงแขกดำนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องใน
ากับ ออออ่าง
เนี่ย
โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
หอย
โอเค
โดยพื้นที่แห่งนี้เป็นหนึ่งใน้พื้นที่
ผ่านแล ว
แล้วแบกก็เขียนให้พ่อดูที่
เป้าหมายส่งเสริมการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ได้มาตรฐาน
แบก แบกอยู่ที่ไหน
ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
นี่ไงตัวนี้ก็มีเห็นไหม
ที่สืบสานพระดำริ
เออ
ตัวนี้ก็มี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
แต่เดี๋ยวพ่อหันให้ ต้องหันมาทางนี้
โอ้ยไม่ใช่
ในการฟื้นฟูอาชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย
หันผิดอีกเราหันให้ถูกก็พวก
โดยการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบอินทรีย์เพื่อสร้างรายได้และลดต้นทุนผู้บริโภค
อ่านเนี่ยขอไก่อ่านเฉยจบที่
เนี่ย
อ่านชี้ด้วย
เนี่ย
ตั้งเป้าส่งเสริมการ
เนี่ย
อันไหน
ปลูกข้าวให้
โน่นโน่นดูที่ลูก
นี่นี่อันไหนลูกอันไหนก็ไก่
ได้ 30,000 ไร่
ตัวนู้น
ขอไข่แสดง
ที่พระอุโบสถวัด
ตัวนี้
อ่า
อันนี้ต่อชี้เขาดู
เครือวัน
อ่า
ที่
วรวิหารนาย
ที่สอนที่เ
นี่ต่อชี้
จิรายุ
อา
เขาดู
สวกุล ณอยุธยา
อ่านด้วย
รองเลขาธิการ
เอาขอ
อะไรนะ
พระราชวัง
ครอบครัว
พระราชปณิธานในพระองค์
เออ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
จะกินเหล้า
เออ
อ่า
ราชินีนาถ
ขอขวาที่อ่านมันกงๆที่
ข้าราชการกรมราชองครักษ์ และเจ้าหน้าที่กองราชเลขาธิการในพระองค์สมเด็จพระบรม
นี่ มันของควายนี่มันก็คน
เออ
นี่มันคนละขัง
ราชินีนาถ ด้วยความประสงค์ถวายเป็นพระราชกุศล
นี่มันยนยุงนี่มันตัวตาล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 ด้วยสำนึกในพระ
นี่มัน ตัวชิง นี่มันตัวตานี่มันตัวเต้า
นี่นี่
มหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆมา
นี่มันตัวเต้า
ดูดีๆที่
เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของราษฎรทุกเชื้อชาติ
มันตัวเต้า มัน
ศาสนาที่อาศัยอยู่ทั่วทุก
นอนมันนอนโถ
รชดา
ภูมิภาคของประเทศ
นอนมันโถ
และยังได้พระราชทานพระราชดำริจนก่อเกิดเป็นโครงการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของ
เอาโถก็โถ
เถียงไม่ได้
ราษฎร
นี่
ด้วย
และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนมาก
รอตะ ทอมเท่า
สถาน
ทอฐาน
อืม
นอนเอง
ทอทางมุนโท
อืม
ทอนำโท ทอเท่า
ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาล
ครับ
นอนเอง
ศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เนี่ย
ตะขี
จัดพิธีถวายพระพร
เนี่ย
ตะเด็ก
เออ
สมเด็จพระนางเจ้า
เนี่ย
ตะเต่า
พระบรมราชินีนาถ
เนี่ย
ตะจุ๋ง
เนื่องในโอกาสวันเฉลิม
นู่น
เนี่ยนี่แหละลูก
พระชนมพรรษา 12 สิงหาคม
นู่น
อรหาร
หายจบ
2558 และวันแม่แห่งชาติ
หายจบ
ทอทง
โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา
นหนู
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
มอไม้ไม้
ผู้บริหาร
บา
คณาจารย์แพทย์พยาบาลบุคลากร
บพึ่ง บฝา
และประชาชน
พพาน
ร่วมถวายพระพร
บฟัน
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชา
พอตะเภา มอม้า อะไรขียักษ์วะ
นอกจากนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า
เออนู่นนู่น
นี่นี่
ประชาชน
นี่
อย่ายักนู่น
ได้ถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานให้ทรงเจริญพระชนมพรรษายั่งยืนนาน
ยยักษ์ เรือ รอลิง มอแหวนพอตะลา
ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย
ตอตะจี ตะเสือ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ
ขอหี
ทั้งการอนุรักษ์
ดาวจุฬา
วอว่าวก็แล้วกัน
ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
รอจุฬา
ทรงฟื้นฟูป่าไม้ส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยเพื่อให้
อดูลา ออ่าง ฝึกตา เก่ง
แอ
เป็นที่เห็น
<laughs>
ง
คุณค่าของความเป็นไทย
ใครเก่งอ่ะ
ต้น
ก่อนเนี่ย
อ๋อ
ต้นเนี่ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความช่วยเหลือ